สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการต่อคันเร่ง นะครับของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือจักรยานไฟฟ้านะครับ คันเร่งในชุดนี้จะมีทั้งจอ LED นะครับแล้วก็สวิตช์กุญแจ อยู่ในตัวนะครับ ในตัวนี้จะไม่มีการปรับโหมด ตรงตำแหน่งเกียร์ นะครับ สายไฟที่มีอยู่ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับที่ออกจากคันเร่งนะครับก็จะมีสีแดงสีเขียวสีดำสีเหลืองและก็สีน้ำเงิน นะครับ เรามาดูกันครับว่าการต่อ คันเร่งแบบ ที่มีจอ LCD แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับการต่อเข้ากล่อง control ของ จักรยานไฟฟ้าหรือว่ารถจักรยานไฟฟ้านี้ต่อยังไงนะครับ ในส่วนคันเร่งนะครับก็จะมีจอแสดงผล LED นะครับสวิตช์กุญแจนะครับสายไฟก็จะมี ที่ออกจากคันเร่งนะครับก็จะมีสีแดงสีเขียวสีดำสีเหลืองตัวนี้สีเหลืองนะครับสีเหลืองเพราะว่าไม่มีสีเหลืองนะครับใช้สีแดงแทน แล้วก็สีน้ำเงิน นะครับมีทั้งหมด5เส้นนะครับ ส่วนเส้นสี แดง เขียวดำนะครับ ก็จะวิ่งไปที่ ปลั๊กของกล่อง control นะครับปลั๊กของกล่อง control นะครับตรงตำแหน่งที่ปลั๊กที่เขียนว่า speed นะครับปลั๊กกล่อง control นะครับ ตามนี้นะครับปลั๊กของกล่อง control นะครับ ก็จะเข้าตามสีเลยนะครับก็จะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำ เข้าตามสีเลยนะครับ ต่อตามสีมันเลยนะครับตามที่กล่องให้มานะครับ ส่วน ใน คันเร่งนะครับก็จะมีสีเหลืองและสีน้ำเงินเข้ามานะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับเราจะต่อเข้าไปที่ กล่อง control ที่เป็นขั้วบวกหรือว่าแดงเส้นใหญ่ นะครับกล่อง control แดงเส้นใหญ่ นะครับ ตัวนี้ก็จะไปวัดค่าพลังงานตรงนี้นะครับ ส่วนสีน้ำเงิน นะครับก็จะต่อเข้าที่ แดงเล็ก นะครับ แดงเล็กนะครับตรงนี้จะเป็นตัวเปิดวงจร นะครับเปิดวงจรของกล่อง control บางรุ่นอาจจะเป็นสีส้มก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกล่องขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อของกล่องด้วยนะครับ นี่คือการต่อ วงจรนะครับคันเร่ง นะครับ ที่มีหน้าจอ LCD นะครับ LED นะครับ และที่มีสวิตช์กุญแจที่ไม่มีการปรับโหมดความเร็วของเกียร์นะครับ ในคันเร่งแบบนี้นะครับ มันจะก็คือการออกตัวจะไม่มีการปรับคันเร่งเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 คือมันจะ control ให้เองอัตโนมัตินะครับ นี่คือคันเร่งที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถ บอกมาได้นะครับว่าให้ต้องการพูดเรื่องใดอีกเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ